ก็สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง VR นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นหยานกันนะครับ ซึ่งหยานตัวนี้เป็นตัวที่ผมซื้อมาจากเหรียญ ก็ผมจะมาเล่นหยานเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมาก แล้วผมก็จะมาเล่นในมนห้าไม่เอาลงแรงหรอก ถ้าลงแรงเดี๋ยวแหละเดี๋ยวดาวตก โอเค ที่เหลือก็แค่รอให้เข้า map โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้า map แล้วครับ ด้วยการตัดต่อแบบไม่รู้ตัว ฝั่งเราก็จะมีกิลเดอร์ ลิเลียนา หยาน ไอริน ฟอร์เรน ฝั่งนู้นก็จะมีอาริส เทล เพน นาตายา แล้วก็ล็อกซี่นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเนี่ยนะครับ แล้วก็แค่วิธีเล่นหยานแค่รอแค่เรามีของสี่อย่างครบ12เราก็สามารถเข้า fight ได้รัวๆนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฝึกหยานครับ
No.
ที่เหลือเราก็แค่ฟาร์มก็พอ
No! This is not what I want.
ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูเราไม่ได้กดติดตามนะครับ ถ้าคุณไม่กดติดตามแล้วก็ผมจะส่งพี่โตไปบ้านคุณ ต้นเกมเราก็แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก ถ้าเราฟาร์มแดงเสร็จแนะนำว่าให้ไปช่วยเพื่อนที่ offlane ครับ แต่ว่านี้ผมไม่รู้ ผมเพิ่งจะมารู้ตอนไปดูใน YouTube เอา และถ้าหากว่า
Impasto!
mage ไปช่วย carry กับ sup อยู่ ถ้าเห็นว่า mage ยังไม่กลับมาเคลียร์ creep เลนกลางเราสามารถเอาได้นะครับ
ฝากดู buff แดงให้ที
และที่สำคัญอย่าลืมเอา object จากมังกรแล้วก็กิ้งกือนะครับ กิ้งกือที่หมายถึงนี้ก็หมายถึง dark นี่แหละครับ กิ้งกือนะ dark นั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเวท red เวท
A painting is like a window
blue ของฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยเฉพาะ
into the painter's mind.
blue นะครับเพราะ blue สำคัญมาก และที่สำคัญนะครับยานเราต้องใช้ blue ด้วยครับเราต้องรักษาเราต้องให้เพื่อนไปดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
blue ให้เราด้วย เพราะยานเป็นตัวที่ต้องใช้ ulti แล้วก็ใช้
Impasto!
mana ด้วยครับ ตอนนี้เราก็ได้ขวานฟ้าแล้วครับ ต่อไปเราก็จะซื้อรองเท้ากัน
Impasto!
CC เอาไว้กันเพื่อตัวฝั่งนู้นมี CC แต่จริงๆฝั่งนู้นไม่มี CC หรอก เอาไว้กันเราเอาไว้กันลิเลียนี่แหละ ตอนนี้เราก็ดูฟอร์เรนเขาลำไป ถ้าเราช่วยได้ก็ไปช่วย เพนมาช่วยล็อกซี่ ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยถ้าช่วยได้
To paint more is to see more.
เจ๋งแจ๋ว
โอเคเราช่วยไม่ได้ งั้นเราเอา creep เพื่อนไปแทนก็แล้วกันนะเพื่อเป็นการช่วยในรูปแบบหนึ่ง
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
เพนจะมาหาเราครับ แต่ว่าเขาก็ไม่มาหาเรา
An ally has been
ระหว่างที่เดินอยู่ครับให้แนะนำว่าให้เก็บ
A painting is like a window
stack เวลาใช้นะครับ
into the painter's mind.
เก็บ stack skill 1กับ skill 2ไว้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ยังไม่กลับมาเคลียร์เราก็มาเคลียร์ก่อน เมื่อกี้นาตายาเขาใช้ skill 1กับ skill 2ใส่ผมแต่ว่าไม่โดน มาก็มาเอา blue ต่อนะครับ
To paint more is to see more.
An enemy has been defeated.
เอาฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องซีเรียสมากครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เราแค่ดูสกอร์เฉยๆว่าเรานำมากพอหรือยัง ให้มาไม่พอเราก็ต้องเข้า fight นิดนึง สัก fight หนึ่งก็ได้ โอเคทันปะนะ
An enemy has been
ไม่น่า ทัน
A painting is like a window
defeated.
ฟาร์มก่อน
into the
An ally
ไปเทลดีกว่า
painter's mind.
has been defeated.
ติด เล่นเทลก่อนเดี๋ยวคุณให้เนี่ย ตาย ตายซะ
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย โอเค ไปเอาเทลต่อ แม่มังกรช่วยเราพอดีเลย
Double kill.
โอเค แม่นางเตี้ยคนนี้ไม่ควรมานะ ใช้ ulti เลย มังกรไปเรื่อยๆ เอา object อย่างแรก
Dragon has been defeated.
สำคัญ มังกรต้นเกมสำคัญนะแต่ช่วงกลางเกมถึง
Ecstasy
late game นี่จะเป็น
must have that
dark นะครับ
ฝากดู buff แดงให้ที
illustrated.
แนะนำว่าต้นเกมให้เอามังกรก่อนแล้วค่อยเอา dark ช่วงกลางเกมถึง late game นี่แนะนำว่าให้เอา dark แล้วค่อยมามังกร ตอนนี้เราก็มาเอา red เอาไว้สร้าง damage แล้วก็กัน แล้วก็ลด damage
These are fine paints.
เห็นว่า skill 2ยานโดน nerf เรื่องลดกัน damage แล้วก็ความเสียหายใช่ไหมครับ
Sublime!
อันนี้ไม่ได้อ่านไว้เห็นเจอในเกม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ก็ฟาร์มไปเรื่อยไม่ ต้องอะไรมากมายครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฟาร์มไปอย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนใจอะไร ถ้ามี fight เราก็ค่อย เข้า
Uncultured brutes, all of them.
อย่าลืมเก็บ stack
ช่วยดู
What do they know of an
อย่าลืมเก็บ stack
กิล
artist's struggle?
ใหญ่ด้วยนะครับ
An enemy has been defeated.
ดีมาก
อ้าวเพจบุกไปก็สวยดีครับเราก็เล่นเขาเลยครับ นี่ได้ปะได้ปะ จะได้ โอ้เพื่อนเขามาเติมมาเราไม่ได้เพลงเลยไม่เป็นไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รอบหน้านะเอาใหม่
ได้เลย
เราแค่ฟาร์มก่อน เวและบูเราไม่มี เขาบูเราไปอ่ะ
ป้อมเลน มังกรของเรา
To paint
ไม่เป็นไรเราก็ฟาร์ม
ถูกโจมตี
see more.
คลิปตัวนี้ไปก่อนกัน
Your tower has been destroyed.
เราใจเย็นก่อนไม่ต้องรีบร้อน เราก็แค่รอให้บูเกิดก็พอ บูมันจะเกิดปะวะหรือเขาเอาไปแล้ว เขาจะเอาไปแล้วมั้ง เฮ้ยเพื่อนกำลังมีปัญหาไปช่วยดีปะวะ
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
รอแป๊บนึงเพื่อน ulti เรายังไม่พร้อม ulti พร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไป
skill ultimate ยังไม่ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีกสี่วิอีกสี่วิแป๊บเดียว โอเคมา ulti พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
กำลังไป อย่า ตายครับ
Ultimate.
ไม่เราตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
Down.
ว่าแล้ว
โจมตี
โอ้เราตาย
ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรตายรอบแรกทุกคน เรายังนำเขาอยู่ 7-5 เงินเรายังนำเขาอยู่ ลองเงินเรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
นำเขา มากเลยตอนนี้เงินเรานำไปประมาณ 1,100
Your team has destroyed a tower.
ดูพี่โตเยี่ยมมากเพื่อนดันคิ้วไปดันเข้ากำแพงไป
ฝากดู buff แดงให้ที
แค่ต้องมาดู Dark ดู blue ก็พอครับว่า Dark กับ
Entirely new vision.
blue มันจะเริ่มสำคัญก็ช่วงนี้แหละครับ เทลเวียนป่าแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้ดีนะ blue ไม่ไปอ่ะ
These are fine paints.
เห็นมีเอาได้ blue เราไป โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดมากครับทุกคน
To paint more is to see more. Impasto! Embellish!
ตอนนี้นะครับเราก็มาเอา Dark นะครับจะได้เอาไปตีป้อม ตอนนี้ก็เราก็เอา Dark เสร็จแล้วครับเรามาดูว่า
The ecstasy
blue เขาเกิดป่ะถ้า blue เขา เกิดเราก็เวท
must have that illustrated.
blue เขาเลยครับ นะฟอร์เรนเอามังกรไม่เป็นไรเราเอา blue เขาครับ จะได้ตัดกำลัง โอเคเราได้ blue แล้วครับที่เหลือแค่
These are fine paints.
ฟาร์มไปต่อครับ ฟาร์มต่อจนเวล12เราได้ของสัก4อย่างครับแค่นั้นแหละเราเข้าไปได้เลย เริ่มได้เข้าไป
An enemy has been defeated.
โอเคเพื่อนได้เราไม่ได้เสียตีฟรี
An enemy has been defeated.
ได้เลย
ไม่เป็นไร มาเอา blue ตัวเองต่อ ตอนนี้เราก็เวล11นะครับอีกแค่เดียวเราก็จะเวล12เราก็สามารถเข้าไฟได้เลยแล้วครับ ตอนนี้มังกรกับ Dark เข้าล่าง
Now,
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
2แล้วนะครับเราก็สามารถเอา Dark ก้อนมังกร
creating art on Dream Mountain.
ได้แล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
skill 2ยังไม่พร้อม
A painting is like a window
Double kill.
into the painter's mind.
สวย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Embellish! Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ระบำสังหารเริ่มจากเซอร์ลิเทลโอเคได้ผมเอาได้ลิทั้งนั้นตายตายเฮ้ยไม่ ตาย
You have defeated an enemy.
โอ้เรารอดได้ยังไง
Ultimate.
รอดได้ยังไงมาก่อนเรา
Double kill.
จะรอดเนี่ย
Shut down.
ขอให้รอดเถอะ
Enemy double kill.
เยี่ยมรอด
Shut down. Shut down.
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
ระวัง Dark Slayer ให้ ที
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ตอนนี้เพื่อนคิวเลอร์ก็แชร์ติดนะครับตอนนี้เราไปเลยครับเราได้
You have defeated an enemy.
เราได้
An enemy has been defeated.
ก็แค่เดินเข้าไป ตอนนี้เรา
Double kill.
ว่าเราได้4ตัวสามารถเอาได้แต่ว่าผมยังไม่ได้เอา
An enemy has been defeated.
ผมเอาไปเอาลิสต์ก่อน ตอนนี้เราก็ได้ขวานฟาร์มขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
Enemy double kill.
ตอนนี้คนกำลังตี dark อยู่ที่เรา ตอนนี้เราเอาเลสเสร็จแล้วเราก็ไปช่วยเพื่อนเอา dark ต่อเลย
The ecstasy! Must have that illustrated!
กำลังไปเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ช่วยดู
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ระบำสังหาร มาสองคนมาเลยมาเราน่าจะไหวรอดอีกแล้วรอดได้ยังไงกันเนี่ยไม่น่าเชื่อกลับบ้านก่อนครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ลิเลียได้เพนด้วยไม่น่าเชื่อก็ปกติ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ตอนนี้สกอร์ผมนำไปประมาณ 10 แล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งเราได้ 21ฝั่งเราเพิ่งจะได้แค่
No. No!
11 เอง
This is not what I want.
สกอร์เรานำไป 10 ครับ แล้วก็เงินน่าจะนำไปเยอะด้วย
Fantastic variation.
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
โจมตี Abyssal Dragon
จังหวะนี้เทลเปิด ulti เสร็จแล้วเราก็เปิด ulti ใส่เขาจากนั้นแล้วก็เราก็ลำใส่เขาแล้วเลยกัน
Ultimate.
เอาเรากีลากน้องไอรีเราไปแล้วโอเค
Shut down.
ไปเราตาย เราไว้เว้ยเพื่อไอดีเพื่อไอดีโอ้เวแล้ว โอเพนมา เติม
You have been defeated.
ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนจากดาบพีจะ เป็น
Your team has destroyed a tower.
กันเวทนะครับตอนจบได้ เพราะว่าเราโดนเพนยับเลย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
It's an entirely new vision.
ตอนนี้ เรากลับมาแล้วครับ ตรงเลนกลางมีแฟนครับ เราไม่สนใจครับ เราจะเอาบูสำคัญกว่าไฟนะครับ
Embellish! Oh.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Impasto! Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle? These are fine paints.
Right on the beat. May I
An ally has been defeated.
จังหวะนี้เราก็ดักรอครับ ระวังสักห้าเอาละได้เวลาเล่นแล้ว ตามตามตาม รัวตาม
You have defeated an enemy.
ตามตามมั่วตามชั่วเอาเรื่องครับตามต่อ
An ally has been defeated.
ตามไปเรื่อย
Double kill.
ตามไปเรื่อย
Triple kill.
คอสคิวอะไรมาแล้ว
Enemy double kill.
เย้คอสคิว
Quad kill.
ถ้าเพนฝั่งนู้นมาเติมไฟผมว่าผมน่าจะไม่รอดนะไฟเนี่ย ถ้าเพนฝั่งนู้นมาเติมนะแต่ว่าเพนเขาไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โจมตีป้อมศัตรูเลยได้เลย
Embellish!
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle? Embellish!
ตอนนี้เราก็มาเวทเลสฝั่งนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ God Slayer เกิดแล้วครับ แต่ว่าเรายังไม่เอานะ
No,
เรา ต้องรอเพื่อนมาช่วยเอาก่อนเพราะว่า
this is not what I want.
God ตอนนี้เอาคนเดียวไม่ได้ครับ ต้องมาเอาสักสองสามคนครับถึงมันจะรอด เราก็ดักรอดูนะครับว่าจะมีใครมาเอา God เปล่า ถ้ามีเราจะได้ ulti ใส่เขาเลย
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ผมก็เรียกให้เพื่อนมาตี
โจมตี Dark Slayer
God Slayer นะครับ แต่ว่าไม่มีใครมาสักคนเลย
No. No! This is not what I want.
เคลียร์ creep เลนมังกรที ได้เลย
Now,
อ้าวเฮ้ยนาตาย่าอยู่ตรงนี้อ้าวสวยดิ
โจมตี Dark Slayer
อยู่คนเดียว ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่เอาเปิด ulti ไม่ช่วยแล้ว ตาย
Bloodbath.
Watch closely
โอเคได้เวลาเอาก๊อต เอ้าเรามาช่วยเพื่อนก็ไม่
as I depict everything.
ช่วยแค่ไหนก็เจ้าช่วยแค่ไหนก็ไม่ได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ข้าจะจัดการจัดการเจ้าเอง อุ้ย ต่อไปตาเธอเอา
Dominating.
Watch
ขอโทษด้วย
ตายสักก่อนแล้ว
Shut down.
I depict.
โจมตี Dark Slayer
An enemy has been defeated.
Nice assisting. ถอย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
ตอนนี้เราก็เกิดมาแล้วครับ
It's an entirely new
อย่างแรกที่ ผมเกิดมาคือ
An enemy has
vision.
ไปเอาบู
been defeated.
ใช่ครับชีวิตผมมีแค่บู โอเคแล้วก็ไปเอาบูเหมือนเดิมนะครับ เกิดมาก็เอาบู
Sublime!
เรียเขาก็มาเอาคลิปเพื่อเอาเงิน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เก็บ stack ต่อ
An enemy has been defeated.
เก็บ stack
Impasto!
เรียจะมาเปิดกล่องครับ แต่
Embellish!
เขาลืมไปว่าก๊อตมาตีคนเดียวไม่ได้ครับ
Oh.
เขาลืมไปว่าต้องมีซองโปะก่อนแล้วเขาถึงจะเก็บก๊อตได้ครับ
โจมตี Dark Slayer
ผมเรียกเพื่อนให้มารวมตีก๊อตแล้ว มาเพื่อนมาตีก๊อตมา โอเค ตอนนี้กิลเดอร์ก็เปิดครับ จากนั้นผมก็เอาก๊อตกับกิลเดอร์นะครับฟอเรนเมก็จะมากันโซน
No. This is not what I want.
ให้ครับ ก็เอาก๊อตไปเลยครับ เพราะว่าก๊อตจะเป็นตัวที่ช่วยเราใน late game ครับ เพราะว่า
Ultimate.
late game ก๊อตนี่สำคัญสุดเลยครับ ถ้าฝั่งไหนได้ก๊อตนี่ถือว่าฝั่งนู้นนี่อัตราชนะสูงมาก และเหมือนเขาจะมาเอาช่วยก๊อต
Now,
ช่วยเอาก๊อตนะครับ
others
นั่นแหละเพื่อนลำ ไป
creating art on Dream Mountain.
พ่อหนุ่มฟอเรส นายเป็นมหาเทพลำสังหารไม่ใช่หรือ
Will
ตอนนี้เราก็ได้ก๊อตครับ เราสามารถจบบ้านได้เลย
ecstasy! Must have that illustrated!
May I have this dance?
To paint more is to see more.
An ally has been defeated.
ตอนนี้เราก็เข้าหลังเขาอ้าวแต่ยามาเราโดนแน่แกไม่รอดแน่โดนลำไปซะ ก็เปิดอันตีไม่ช่วยเหมือนเดิมนะ
You have defeated an enemy.
ก็เปิด แล้ว เอาเฮ้ย เราลืมซื้อก็เกิดไป
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
ลืมซื้อก็เกิดซะได้
Onslaught.
ดีมาก
Double kill. Your team has destroyed a tower.
Fantastic variation. I?
ตอนนี้เพลงกำลังเคลียร์บอลครับ เราสามารถ ตีป้อมกลางแล้วก็ป้อมล่างได้นะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งผมไปประมาณ39ฝั่งนู้นได้21ซึ่งฝั่งผมนำไปไกลมาก
Shut down.
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามได้ 22แล้วอะ
Your team has destroyed a tower.
ฝากรายงานเพลง ฝากรายงานเพลงด้วยนะคะ ทำไมอะเพื่อน
It's an entirely new vision.
An enemy has been defeated.
ไม่ เหรอ อ้าว จบแล้วเหรอ ไหนเพื่อนก็รีบจบเกิน แต่ตอนนี้เราก็ทีนะฮะ
Victory!
มาดูซิว่าใครเป็น MVP กัน ก็คงไม่ใช่ผมแล้วเพราะผมไม่ได้อะไรมากมาย มาดูซิว่าใครเป็น MVP โค้ดคิวสำเร็จ อ๋อ ผมเนี่ยนะ MVP ไม่น่าเป็นไปได้นะผมก็ไม่ได้ทำอะไร เยอะนะแค่
Rivers and mountains.
คิวฟาร์มแล้วก็จ่าย damage ให้เพื่อนไปเรื่อยๆ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมาที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย